แม่นิวเคลียร์หรรษาโผล่คอมเมนต์ดีเจเพชรจ้าหลังประกาศข่าวดีอาม่าออกจากห้อง ไอ ซี ยู จากกรณีที่พิธีกรนักธุรกิจดีเจชื่อดังอย่างดีเจเพชรจ้าได้เผยสาเหตุเลิกครั้งแรกหลังปิดฉากรัก สิบเอ็ด ปีนิวเคลียร์หรรษา ซึ่งดีเจเพชรจ้าก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมค่ะ เป็นครั้งแรกหลังสังคมวิพากษ์วิจารณ์ กรณีเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนกัน โดยเพชรจ้าได้กล่าวว่าไม่ได้ไปมีคนอื่นไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เพียงแค่ทัศนคติมันไม่ตรงกัน ไม่มีใครอยากเลิกกันหรอก แต่เราพยายามกันแล้วมากๆต่อมาค่ะดีเจเพชรจ้าประกาศข่าวดีอาม่าออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วหลังทุกข์ใจจนนอนไม่หลับมา สิบสี่ วัน โดยงานนี้ดีเจเพชรจ้าก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าอัปเดตอาการอาม่านะครับ ขอบคุณทีมแพทย์จากโรงพยาบาล บี เอ็น เอช ที่ช่วยดูแลคุณแม่ตอนนี้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วนะครับ เฮียนอนไม่หลับมา สี่ วัน วันนี้เป็นข่าวดีที่สุดในสัปดาห์นี้เลย หายไวๆนะแม่ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ยังพักฟื้นที่โรงพยาบาลอยู่ คุณหมอให้งดเยี่ยมนะครับ มีเพียงแม่บ้านคู่ใจอาม่าที่อยู่ดูแลได้นะครับ Love you หม่าม้า ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ และล่าสุดแม่นิวเคลียร์หรรษาโผล่คอมเมนต์ดีเจเพชรจ้าค่ะ หลังประกาศข่าวดีอาม่าออกจากห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งงานนี้แม่นิวเคลียร์นั้นก็ได้เข้ามาส่งกำลังใจว่า ขอให้อาม่าหายป่วยหายไข้กลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ รักอาม่าพี่เพชรจ้า เอาเป็นว่าทางทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ